สบายดีท่านผู้ชมดาสบายดีสุข,ขสุขคนเด,อดน้อยินดีตอนรับเขาสู่ชมแล้วเครื่องสารดาวคือเกาเด้อพี่น้อง <c oughs> มือในการเครื่องกะ <c oughs> ขึ้นสาวรรค์กระเป๋าไก่พี่น้องเลยสิไปเบียดไปนิดนึงเลยกะสีเวไปเอาอันเสือพี่น้องเพราะว่าอ <c oughs> ยู่ตลาดนะนมันบ่มีโตพอดีเพิ่นพี่น้องเลยก็เลยอันสีขาวสาวรรค์เลยกะสีขาวเวเบิงเสือเพิ่นเลยเนาะเพราะว่ายัางข้างเสือพอพภาพามีสองตัวเนาะเนาะ เป็นสือแค้นสันอยู่สองโต้พอโสส่งน่ะก็ได้แล้วเนาะส่งก็ได้เกือบก็ได้แล้วก็ส่งค่าสันก็ได้ส่งค่ายาวก็ได้แล้วยังแต่เสือแค้นสันใอ้เพิ่นสองโตพี่น้องเอ้เมื่อบ้านมือได้เลยกะซุ้มเรื่องกระเป๋าไก่กะเสียวปีไห้เพิ่นแต่ว่าเรื่องสีลอกไปเบิ่งวัตมนีหรือบ่ฮะนะพี่ต้องมารุ่นน้ำกันเด้อพระว่าิเสีเอาเบอร์ใหญ่สุดสเีเพื่อพี่น้องเอ้เพื่อเซียใหญ่สุดหลดคือสีเอ๊งเอ๊งแอลหูเลย ส่งแล้วได้แล้วมิแต่สิไปเลือกเสือให้เพิ่นสเขาไปเบิ่งยูตลาดใหญ่เแล้วพี่น้องเอ้ยขันบ่ได้บัดนี้กัเฮื่องกันคือสีมืดคือการนั่นแหละหายแต่ว่าอาจจะได้อยู่พี่น้องเอ้ยพะว,ว่าเครื่องมันลายอยู่อยู่สวรรค์พี่น้องเอ้ยอยู่ในตัวเมืองนะพี่น้องเดียว์ทานไปหลุดนล้วกันน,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 ววนด้พี่น้องนี่ก็ใกล้สีขาสวรรค์เลยพี่น้องเอ้ย บ้านซอกไกดอันรักซาบสิมหามาเลยพี่นอ้องไก่สิฮอดบ้านซอกเลยเรื่องกระว่าซีแวเขาตลาดเลยเขาไปเลือกเครื่องให้เพื่อนแต่ก็มีูนหนึ่งอีได้เฮ้ยเพื่อนฝากื้อส่งซองโตเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฝากแต่ว่าเงิ่อนเพื่อนบริหารมีแต่เพื่อนเพื่อนมาสร้างะนะเฮ้ยส่งเบอร์ซีซิสส่งคายเงาวาแ่แหละอันไงกูพอพามีพี่น้องไงก่อีกมั้พอพามะเบิร์น เบอร์สามสิบหกส่งเพิ่นนะอันเพิ่นนี้ไงก่เพ่าะพ,พามนุ่งส่งประมาณเบอร์สามแปดสี่สิบนี่แหละลูกค้าประจําพี่น้องเอ้ยยักได้พยอยากได้ส่งยีนอีกเลยวันนี้นะ<อ>กับเพราะว่าเครื่องะอามาะ,เองะเคยเอามาแล้วกับเพิ่อนนะเคยมาเอาน้ำเพิ่นมาเอาน้ำเท่าละสีหาโต้ปุ๋ยเลยพี่น,อน้องแล้วบันนี้เพิ่นมาเลย,พพลยลเลยลพิ่นกับเพิ่นไปลองเมื่อตลาดมี่นั่นแหละแล้วเพิ่นกับมาสั่งน้ำเพื่องเรื่อก็เลยสิไปเบิร์กส่งให้เพิ่นเลยโต้ยี่ใหญ่ปุ๋ยเลย เบอร์สามสิบแปดสี่ศูนยสามสองสามถือห้าคุณเลยเฮ้ยถาลุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องหน้าข้อสวัสดิ์เลยเด้อพี่น้องเฮื่องกับสิเขาไปอันเบิ่งอันเสือหายพอพามพ,พี่น้องเอ้ยแล้วกาเบิ่งส่งให้ลูกค้าได้เฮากะตั้งนอนเฮากะสิแวะเขาไปหาพี่เพี้นก่อนเพราะว่าโทรหาอันเอล่าบ่าได้อีพี่น้องเอ้ยสิเขาไปตลาด สวรรค์สวรรค์ไซน,น่ากระหอดสวรรค์พี่นเลยใกล้ชิดหอดตลาดเลยผู้สีนี่งามเลย เขาไปจอดบางทั้งขางนะเขาขันยางเขาไปทั้งขางบนเขาเคยจอดทันได้ไหมที่เขาไม่ได้อยู่เพราะอย่างรถตายเนาะทั้งเด็กทั้งเด็กตื่นตัวยางเขาไปพี่น้องเอ้ยเขาไปไหนโรตลายพี่น้องเอ้ยมีหลายตลาดสวรรค์ไซพี่น้อง ตลาดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยตลาดเพิ่นกะเปิดเ็นที่เยี่ยมห้อยเลยเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดอาจจะได้ของซองซ้ำหมื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดนะ อาต้ลังจะหาดูนิรยืนเลยนะคือบุคคลจื้อเลยหาดีว่าเนาะเฮียงคือบุจืลจื้อนะถ่ายแต่พี่น้องเลยหน้าจะประมาณนี้เลยเสือเอ้ยทายคิดให้เขาเบลยเสืออันโตแบบกะโลนะแม่นทายคิดเก้าเสือแบบกะโลนะบูมี มีแต่แบบนี้เอาพื้นให้เอ้ยนะตัวนี้ยหนาก็ได้เสือมีข้อแบบนี้ก็ Self ได้กั้ขพี่น้องโอ้หนาจะได้อยู่พี่น้องเอ้ยเอาตัวนี้อะไรเนยเอาตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้ไม่ชอบไม่ชอพื้นให้พื้นให้แน่พื้นมาสิพื้นให้ ได้อยู่เอะง่ายอยู่อะไรแบบนี้ได้แบบนี้ง่ายแค่ไนี่ได้จากชิปตัวแบบนี้มันหนาก็น่าสองเท่าพูดอืออเอาเอาแบบนั้นไปให้เขาเบิ่งกกันก่นไท้ละนี่ไทยลยได้แหละเสือแบบนี้นะมันเบอร์ใหญ่สุดแบบพี่น้องเอ้ย X L แต่ว่าเรื่องเบิ่งมันคืออันน้อยหน่อยนะเพื่อนก็เลยบอกให้เพื่อนช่ก็เลยเอาแบบนั้นแหละอันนี้แมนตลาดสปันไซเด้อพี่น้อง บางห่านกับเปิดบางห่านกับเปดิดเปิดสุดท้ายก็ชุดประมาณนี้นได้เลยพี่น้องเอ้ยได้ให้เพิ่นช่องโตกับโสงให้ลูกค้าลูกน้่งเมืองก,กันใหญ่เลยเนาะลูกน้่งเมื่อกี่ปีอขอบใจได้เลยเด้อได้เลยได้ไดไดพี่<ด>พน้องกำลังสิก้าบลอกไก่กับทธนูน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากเขามาน้ำเหมือนลูกอะนะได้ าวออกไปพี่นอ้องเอ้ยรวมทั้งเมือกกะขันสี่ปลายเกือบสอง0ันพี่น้องพลังงานออกไปพี่น้องเอยได้เป็นเสือที่เื่องถ่ายให้เบิง์กละพี่น้องทางนี้เป็นคล้ายปวกเครื่องํำอ้างกับเครื่องนัมน พวกขาพวกหมอยั่งอะพี่นอ้องเพราะโฮมมียังย่งอะไรลายแนวอยู่กราร์ณย่าาออกไปเพื่อนยา,า้เข,ข,ขามาเพื่อนยญ้เขามาผัดบ็ิเวนเทื่ยงเทื่ยงผดเขาไปไหนเลยอันนี้เป็นหานคลายทรงแด้พี่นอ้องหันคนจีนคลายเป็นหานค้ำพี่นอ้นองเ้ยเขาไปซื้ออยู่เงินบมมีพี่นอ้องงามหานันค้าไนดิ บปใน,นี้อาก็สิเดเวะไปเว้าพี่เพ้นพี่น้องไปเวเจาะเพื่อนมาหันหนซง้อหมดเครื่องให้เพิ่นซ้ำมาหอดเลยพี่น้องเอ้ยก็ได้เป็นเสือแบบนี้ให้เพื่อนให้พอพามเป็นเสือมีข้อแบบนี้ได้เอื้ยเด้อได้ให้เลยได้เอยพราะว่าพวกเสือที่อันเป็นตะกะโลนะมันโมมีพนะี่น้องเอ้ย,อยน้องก็เลยเอาเสือแบบนี้ให้ นองวันไหนจะนุ่งได้อยู่บ่อมันเป็นเบอร์สองเอคลเบอร์ใหญ่ตัวนี้จะเป็นเสืองานป้ายเป็นเสือยี่ห่อได้ให้เพื่อนเลยกะมีแห้งดิแต่อยู่บ่เฮ้ยแบบนี้เฮ้ยบัวน้อยแล้วเบอร์สองเอคล์ใหญ่กว่าตัวเมื่อไรเติบอยู่ได้ค่อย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 ลดนะทางนั้นนะลดนะ ไปซื้ออันพวกมีพวกยั้ให้พี่เพ้นต่อพี่น้องเ้ยกําลังสิเขาไปหาพี่เพ้นเครื่องให้เสื้อให้พ่อพามก็ได้ละ<ไ>ป,ปัดเมื่อเฮืออันปเลยพี่น้องเ้ยจังซีอัน <ไป S 1> จังซีอัน <ไป S 1> เอาไปไปให้เพิินพี่น้องเ้ยเอาเลยพี่น้องคลิปนี้กับสติคอจบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อก่อนจากกันไปทางแถวเขาพร้อ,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 อยให้ทหกคนทานบุชมเนาะที่เขามเาบืองส่งดาวเฮืองส่งบอกกาไกล ท่านผู้ชมทุกคนขอหายยู่ดีมีแห้งนะคะหักษาสุขภาพในเรือทุกเพ่นเด้อส่วนหนึ่งกับโควิดระบาดยางกับเขาเขากราบคำบากราบสบายดี